พญานาคที่ภูถ้ำค้อ สวัสดีท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านนะครับ หลวงปู่ขาวอนาลโยท่านได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ภูถ้ำค้อที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานพญานาคว่าคืนหนึ่ง ในระหว่างที่หลวงปู่นั่งสมาธิภาวนา ก็ได้เห็นนิมิตว่าบรรดางูใหญ่งูเล็ก หลายพันตัวพากันเลื้อยออกมาจากถ้ำเป็นขบวนยาวเหยียดหลวงปู่ได้ถามในนิมิตว่าจะไปไหนกันมากมายเช่นนี้ หัวหน้างูใหญ่ตอบว่า พวกข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นภูมินาค หลวงปู่ถามซ้ำอีกว่า จะพากันไปไหนทำไมไม่อยู่ที่เดิมนี้ ด้านงูตอบว่า จะไปที่ห้วยอีตุ้มเพราะตั้งแต่พระคุณเจ้ามาอยู่ในถ้ำนี้แล้วพวกข้าพเจ้าอยู่ยากกินยากหลวงปู่จึงถามว่าเพราะอะไร งูตอบว่าเพราะพวกข้าพเจ้าอยู่สูงกว่าพระคุณเจ้าผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ทำให้ร้อนไปทั่วร่างกาย จึงขอลงไปอยู่ในที่ต่ำๆจะได้ไม่เป็นบาปในบรรดางูเหล่านั้น ก็มีนาคหนุ่มตัวหนึ่งถูกมัดปากโดยให้คาบก้อนหินอยู่ หลวงปู่เห็นว่าแปลกกว่านาคตัวอื่นๆจึงถามหัวหน้าพวกเขาว่า ทำไมจึงต้องมัดปากเขาไว้ด้วย ด้านหัวหน้าก็ตอบว่า มันดื้อมากเกรงมันจะทำอันตรายพระคุณเจ้าหลังออกจากสมาธิแล้ว หลวงปู่ได้ยกเรื่องนาคมาพิจารณาโดยละเอียด ท่านบอกว่าเรื่องของนาคนี้ไม่มีคำบรรยายไว้ ในตำราเล่มใด หากไม่มีปฏิบัติสมาธิให้ถึงขั้นแล้วก็จะไม่ได้เห็นเลยเป็นสันทิติโก คือรู้เห็นเฉพาะตนเท่านั้น และนี่ก็เป็นเรื่องราวของหลวงปู่ขาวกับพญานาคที่ภูถ้ำค้อนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาท่านผู้ฟังมีความเห็นอย่างไรก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวในช่องของเรา สำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ